เริ่มครับ
ไม่ลงไม่ได้แล้วรู้ไหมว่าสี่คอร์สแม่ง สั่งไม่ใช่สั่งง่ายๆนะ
ต่อเลยพี่ต่อเลย ผมถ่ายคลิปแล้ว
ถ้ากดแรงๆมันก็หยุดนะ นี่อย่างนี้นะ ถ้าปล่อยมันก็หยุด
อืม
เนี่ย breakdown นะน้ำยาเป็นผง คือกดไปแรงๆสีไม่ไหม้หรอก คือตอนแรกนี่แตะเบาๆแล้วหมุน แล้วค่อยๆกด เนี่ยปล่อยกดปล่อยกดได้ หายละรอย จ้าบมาก ไม่มีละ นี่ยังไม่ได้เช็ดด้วยนะคือพอมัน breakdown ปั๊บเนี่ย ใช้ริมของฟองน้ำ เช็ดตัวน้ำยาออกได้ ถ้าเป็นพวก DA พวก